สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Inspire by Dhamma แรงบันดาลใจจากธรรมะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนเอ่อเสาหลักสำคัญเลยของการใช้ชีวิต
ค่ะ
ทั้งในแง่ชีวิตทางโลก แล้วก็ทางธรรมด้วย นั่นก็คือเรื่องวินัย
ค่ะ เรื่องวินัยนี่เอง
ครับผมเราจะมาดูกันว่าวินัยนี่คืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตเราให้มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เรื่องวินัยเนี่ยนะคะ จัดเป็นมงคลอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเป็นสิ่งที่นำความสุขความเจริญมาให้จริง ๆ เขาเรียกว่าเป็นมงคลข้อที่ เก้า ในมงคล สามสิบแปด ประการนะคะ
อ๋อครับ มงคลข้อที่ เก้าคำว่าวินัยนี้พอได้ยินปุ๊บหลายคนอาจจะนึกถึงแบบกฎข้อห้าม ความเข้มงวดอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่นึกถึงแบบนั้น
แต่จริง ๆ ความหมายในทางธรรมนี้น่าจะลึกกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ คือคำว่าวินัยถ้าเราไปดูรากศัพท์เดิมๆเลยนะ มาจากคำว่าวิกับนี
วิกับนี
ค่ะ นีเนี่ยแปลง่ายๆว่านำไป ส่วนวิเนี่ยมีความหมายเยอะเหมือนกันค่ะ อาจจะแปลว่าวิเศษก็ได้ หรือทำให้แจ้ง หรือทำให้ต่างก็ได้
อ๋อครับ
พอมารวมกันเป็นวินัยเนี่ย ก็เลยมีความหมายเชิงลึกว่าเป็นเครื่องนำทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่าปกติ หรือเป็นการชี้แจงให้เข้าใจชัดเจน หรือเป็นการแยกแยะให้เห็นความแตกต่างว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรดี อะไรไม่ดี ประมาณนั้นนะคะ
โห ฟังดูเป็นการยกระดับชีวิตเลยนะครับ การนำไปในทางที่พิเศษ แล้วถ้ากลับกันล่ะครับ ถ้าชีวิตมันขาดวินัยไป ขาดเครื่องนำทางที่ว่านี่ มันจะเป็นยังไงครับ ภาพมันจะเป็นแบบไหน
อืม มีคำเปรียบเปรยที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ท่านเปรียบว่าคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แบบไม่มีความรู้ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัยเนี่ย ก็เหมือนควายตาบอดนะคะ ที่เดินอยู่ในป่ารกๆ
ควายตาบอดในป่า
ใช่ค่ะ มันก็จะเดินสเปะสปะไปไร้ทิศทางไม่ระวังตัว อาจจะตกเหวตกบ่อหรือเจอสัตว์ร้ายทำอันตรายได้ง่าย ๆ เลย
ครับ
ชีวิตคนที่ไม่มีวินัยก็แบบนั้นแหละค่ะ คือมันจะเจออุปสรรค ความยุ่งยาก ความเสียหายได้ง่ายกว่าชีวิตที่มีวินัยคอยกำกับดูแลอยู่
โห เห็นภาพเลยครับ ควายบอดในป่า มันสะท้อนถึงความเสี่ยง ความไม่แน่นอนจริง ๆ ถ้าไม่มีกรอบไม่มีหลักยึด งั้นก็แสดงว่า วินัยนี่แหละ ที่เป็นตัวทำให้มนุษย์เราต่างจากสัตว์ แล้วก็ทำให้สังคมมนุษย์เราอยู่ด้วยกันได้แบบสงบสุขใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประท่านว่าไว้นะคะว่า สิ่งที่ทำให้คนเราเหนือกว่าสัตว์ ไม่ใช่แค่หน้าตารูปร่าง แต่คือการที่เรามีระบบระเบียบ มีจารีต มีศาสนา มีการฝึกฝน แล้วก็มีภาษาที่ซับซ้อน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะอยู่ได้ทำหน้าที่ได้ ก็ต้องอาศัยวินัยเป็นตัวควบคุมกำกับ สังคมที่มันสงบเรียบร้อย คนอยู่กันดีๆ ได้ ก็เพราะมีวินัยเป็นกติกานี่เอง
อืม
ถ้าขาดไปสังคมก็คงไม่ต่างจากฝูงสัตว์ที่แบบต่างคนต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างแย่งชิงกันวุ่นวายไปหมด
นั่นสิครับ พอนึกตามแล้วก็จริงนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในสังคมเราเนี่ย ตั้งแต่เรื่องในบ้านไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ระดับประเทศ ก็เหมือนมีวินัยมีกฎกติกาเข้ามาเกี่ยวตลอดเลย
ใช่ค่ะ ลองดูสิคะ อย่างเรื่องค้าขายทำธุรกิจก็ต้องมีกติกา มีความซื่อสัตย์ มีจรรยาบรรณใช่ไหมคะ อันนั้นก็วินัยแบบหนึ่ง
ครับ
การแต่งงานสร้างครอบครัวก็มีธรรมเนียม มีกฎหมายรองรับ หรือแม้แต่จะหย่ากันก็ยังมีขั้นตอนตามกฎหมาย
อือหือ
การเดินทางต่างๆ ไม่ว่าจะรถ เรือเครื่องบิน ก็ต้องเคารพกฎจราจร กฎการบิน หรือแม้แต่กิจกรรมที่ดูเหมือนใช้กำลังเยอะๆ อย่างชกมวยบนเวทีเนี่ย ก็ยังมีกติกาคุมเข้มงวดเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลยนะครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะรุนแรงก็ยังมีวินัยกำกับ
ใช่ค่ะ ยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ แม้แต่ในสถานการณ์ที่แบบว่าแย่ที่สุด อย่างสงคราม การรบกันในสนามรบเนี่ย ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่ายุทธวินัย หรือกฎหมายสงครามคุมเข้มงวดอยู่เลยนะคะ ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
โห
อย่างการปฏิบัติต่อเชลยศึก การห้ามใช้อาวุธบางอย่างอะไรแบบนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าขนาดสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไร้ระเบียบที่สุดแล้วนะ ก็ยังต้องมีวินัยมาคุมเพื่อไม่ให้มันเสียหายหรือโหดร้ายเกินขอบเขตไปนะคะ
โอ้โห เพิ่งจะเข้าใจจริง ๆ ว่าคำว่าวินัยเนี่ยมันครอบคลุมกว้างขวางขนาดนี้ แสดงว่าเป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ในทุกระดับเลยนะครับ อย่างนั้นแล้วการเลือกคนขึ้นมาทำหน้าที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะผู้นำหรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องส่วนรวมนี่ การดูเรื่องวินัยของคนคนนั้นก็ยิ่งต้องสำคัญมาก ๆ เลยสิครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ การเลือกผู้นำไม่ว่าระดับไหนนะคะ ตั้งแต่หัวหน้าครอบครัว หัวหน้างานไปจนถึงผู้นำประเทศเลยจำเป็นมาก ๆ ที่ต้องดูว่าคนคนนั้นน่ะมีวินัยในตัวเองไหมเคารพกติกาของส่วนรวมหรือเปล่า จะนำคนอื่นให้อยู่ในร่องในรอยได้ไหม
ครับผม
การไปเลือกคนที่ไม่รู้จักวินัย ไม่เคารพวินัย หรือแบบดูถูกวินัยด้วยซ้ำให้มามีอำนาจออกกฎออกระเบียบ หรือมานำคนอื่นเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอ่อเชิญปีศาจมาเป็นหมอรักษาคนไข้เลยนะคะ
โห เปรียบเทียบได้น่ากลัวมากครับ
ค่ะ แทนที่จะหายป่วยก็มีแต่จะแย่ลงนำความวุ่นวายความเสียหายมาให้ส่วนรวมแน่ ๆ ค่ะ เลี่ยงไม่ได้เลย
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เลือกผู้นำที่ไม่มีวินัยก็เหมือนทำลายรากฐานสังคมดีๆ นี่เอง ทีนี้วินัยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันพอจะแบ่งเป็นประเภทใหญ่ ๆ ได้ไหมครับ จะได้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น เห็นว่ามีแบ่งเป็นวินัยสำหรับคนทั่วไปกับวินัยสำหรับนักบวชด้วย
ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เราแบ่งวินัยได้เป็นสองประเภทหลักๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ คือ หนึ่ง. วินัยทางโลก หรืออาคาริยวินัยคำว่าอาคาริยะก็คือผู้ครองเรือน ชาวบ้านทั่วไป วินัยนี้ก็สำหรับฆราวาสอย่างเราๆท่านๆนี่แหละค่ะ สอง. วินัยทางธรรม หรืออนาคาริยวินัยคำว่าอนาคาริยะคือผู้ไม่ครองเรือนก็คือนักบวช ผู้สละชีวิตทางโลกมาแล้ว วินัยกลุ่มนี้ก็จะละเอียดเข้มงวดกว่าทางโลกมากๆค่ะ
ครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดที่อาคาริยวินัยหรือวินัยทางโลกกันก่อนนะครับ อันนี้มันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างครับ
อาคาริยวินัยพื้นฐานเลยก็คือพวกกฎระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมาย จารีตประเพณีต่างๆ ที่สังคมตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนอยู่ด้วยกันได้สงบสุขไม่เบียดเบียนกันนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าพูดกว้างๆเลยนะ ก็คือกฎหมายบ้านเมืองทั้งหมดนั่นแหละค่ะ พระราชบัญญัติต่างๆ กฎกระทรวง ข้อบังคับบริษัท ระเบียบในโรงเรียนอะไรแบบนี้ ล้วนเป็นอาหริยวินัยหมดเลย
ครับผม
แต่ถ้าจะพูดถึงวินัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดจริงๆสำหรับชาวบ้านทั่วไป ที่เป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็เป็นบันไดขั้นแรก ๆ สู่ความดีอื่น ๆ ด้วย ก็คือศีลห้าค่ะ
ศีลห้านี่เอง
ใช่ค่ะ หรือถ้าใครอยากฝึกตนให้มากขึ้น ก็อาจจะเป็นศีลแปด
ศีลห้านี่เราได้ยินกันบ่อยมากตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แต่บางทีอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเจตนาจริง ๆ ของแต่ละข้อเท่าไหร่ อยากให้ช่วยอธิบายสั้น ๆ หน่อยครับว่า แต่ละข้อมุ่งหมายอะไรทำไมเราต้องรักษาศีลพวกนี้
ได้เลยค่ะ ศีลห้านี่ถือเป็นมาตรฐานความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานเลยนะคะ เป็นหลักประกันความสงบในสังคม แล้วก็เป็นการฝึกเรื่องเมตตาไม่เบียดเบียนด้วย อย่างข้อหนึ่งปานาติปาตาเวรมณี คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้หลักๆเลยก็คือ ให้เราเคารพสิทธิ์ในการมีชีวิตของคนอื่น สัตว์อื่น ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานสุดๆ แล้วก็ฝึกใจเราให้มีเมตตาไม่โหดร้าย พอรักษาข้อนี้สังคมก็ต้องกลัวกันเรื่องความปลอดภัยในชีวิตไงคะ
อืม จริงด้วยครับ
ข้อ สอง อทินนาทานา เวรมณี คือห้ามลักทรัพย์ หรือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อันเนี้ยก็เพื่อให้คนเคารพในทรัพย์สินของคนอื่น ไม่ไปเบียดเบียนเขา เพราะกว่าเขาจะหามาได้มันก็เหนื่อยใช่ไหมคะ
ครับผม
รักษาข้อนี้สังคมก็มั่นคงเรื่องทรัพย์สิน ไม่ต้องระแวงว่าจะโดนขโมยโดนโกง
ครับ
ข้อ สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี คือห้ามประพฤติผิดในกาม อันนี้ก็คือไม่ไปยุ่งกับคู่ครองคนอื่น หรือคนที่มีเจ้าของมีผู้ปกครองดูแลอยู่ จุดมุ่งหมายก็เพื่อรักษาครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันหลักของสังคมเลย ป้องกันปัญหาครอบครัวแตกแยก ความขัดแย้งจากการนอกใจ หรือล่วงละเมิดกัน รักษาข้อนี้ครอบครัวก็อบอุ่น สังคมก็สงบเรื่องศีลธรรมนะคะ
ครับ ข้อนี้ก็สำคัญมาก
ข้อ สี่ มุสาวาทาเวรมณี คือห้ามพูดเท็จ อันนี้จริงๆ รวมถึงพวกคำหยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อด้วยนะคะ แต่หลักๆ เลยคือ ไม่โกหกเพื่อทำลายประโยชน์คนอื่น หรือเอาประโยชน์เข้าตัวเองแบบผิดๆ อันนี้ก็เพื่อรักษาความสัตย์ ความจริงใจ ความน่าเชื่อถือในสังคม ให้คนคุยกันตรงไปตรงมา เชื่อใจกันได้
ครับผม
และสุดท้ายข้อ ห้า สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี คือห้ามดื่มเหล้าของมึนเมาที่ทำให้เราประมาท ข้อนี้สำคัญมาก เพราะมุ่งรักษาสติสัมปชัญญะค่ะ
อ๋อ สติ
ใช่ค่ะ สติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ ถ้าเราเมาขาดสติประมาทไปเนี่ย อาจจะไปทำผิดศีลข้ออื่นได้ง่าย ๆ เลย หรือก่อความเสียหายอื่น ๆ อีกเยอะแยะ เพราะความประมาทนี่แหละ คือทางแห่งความเสื่อมทุกอย่างเลยค่ะ
ชัดเจนมาก ๆ เลยครับศีลห้านี่ไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉย ๆ แต่เป็นหลักปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันจริง ๆ เพื่อรักษาความเป็นคนของเราไว้นั่นเอง ขอบคุณครับ ทีนี้มาถึงวินัยอีกประเภทครับ คืออานาคาริยวินัย วินัยทางธรรมสำหรับนักบวช อันนี้ต่างจากศีลห้ายังไงบ้างครับ
อนาคาริยวินัยนี่เป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่สละชีวิตทางโลกไปแล้วนะคะ คือพระภิกษุ สามเณรหรือนักบวชแบบอื่นๆ ซึ่งเป้าหมายท่านต่างจากเราคือมุ่งปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์โดยตรง เพราะฉะนั้นวินัยก็จะละเอียดเข้มงวด แล้วก็มีข้อปฏิบัติเยอะกว่าฆราวาสมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ในทางพุทธศาสนาถ้าจะยกตัวอย่างหลักๆนะคะ ก็เช่น ปาติโมกขสังวรศีล อันนี้คือศีลในพระปาติโมกข์เลย เป็นเหมือนธรรมนูญของพระสงฆ์ อย่างพระภิกษุก็มี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ
โอ้โห
เยอะมาก ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องร้ายแรงสุดๆ ไปจนถึงมารยาทเล็กๆ น้อยๆ เลยค่ะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอินทรียสังวรศีล อันนี้คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลาเรารับรู้อะไร เห็นรูปได้ยินเสียงก็ให้มีสติรู้ทัน ไม่ให้เกิดชอบ ไม่ให้เกลียด ไม่ให้กิเลสมันเกิดนะคะ
อืม การควบคุมภายใน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอาชีวปาริสุทธิศีล คือการเลี้ยงชีพที่บริสุทธิ์หมายถึงการหาปัจจัยสี่ คืออาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่ ยาเนี่ย ต้องหามาด้วยวิธีที่สุจริต ถูกต้องตามพระวินัย ไม่ไปหลอกลวงชาวบ้าน ไม่โอ้อวดตัวเองเพื่อให้ได้ของมา
ครับ
สุดท้ายก็เช่น ปัจจัยสันนิสิตศีล อันนี้คือก่อนจะใช้จะกินปัจจัยสี่เนี่ย ให้พิจารณาด้วยปัญญาว่าใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อดำรงชีวิตปฏิบัติธรรมต่อได้นะ ไม่ใช่ใช้เพื่อความสนุกสนาน เพื่อสนองกิเลสหรือสะสมมากๆด้วยความโลภ
โอ้โห ละเอียดจริง ๆ ครับ ครอบคลุมทุกอย่างเลยทั้งการกระทำภายนอก การควบคุมใจ การหาเลี้ยงชีพ ไปจนถึงการใช้ของเลยนะครับ แสดงถึงความตั้งใจจริงจังที่จะขัดเกลากิเลสจริง ๆ และถ้าถ้าเกิดว่าคนที่บวชแล้ว แต่กลับรักษาวินัยละเอียดละเอียดผู้นี้ไม่ได้ล่ะครับ มันจะส่งผลยังไงบ้าง
ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบวชแล้ว แต่กลับทำผิดวินัยที่ตัวเองรับมาเนี่ยนะคะ ท่านเรียกว่าเป็นอลัชชี
อาราชี
ค่ะ แปลตรงๆก็คือผู้ไม่มียางอาย คือไม่ละอายใจที่จะทำชั่ว ไม่กลัวบาป เหมือนคนแก้ผ้า ไม่มีความอาย การกระทำของอาลาชีเนี่ยนอกจากจะทำให้ตัวเองเสื่อมเสียแล้วนะคะ ยังทำลายศรัทธาของคนอื่นทำลายศาสนาโดยรวมด้วย
ครับ
พอตายไปแล้วก็แน่นอนว่าต้องไปสู่อบายภูมิ ไปในที่ที่ไม่ดีตามกรรมที่ทำไว้ ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่ากลัวมากๆค่ะ
ครับผม ก็น่ากลัวจริง ๆ ครับ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีแท้ ๆ แต่กลับทำไม่เหมาะสมซะเอง ทีนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมวินัยทั้งสองแบบแล้ว ทั้งทางโลก ทางธรรม เพื่อให้เข้าใจบทบาทของวินัยมากขึ้นอีกนิด อยากให้ช่วยอธิบายลักษณะหรือหน้าที่หลักๆ ของวินัยหน่อยครับ ว่าจริง ๆ แล้ววินัยมันทำหน้าที่อะไรในระบบของสังคมมนุษย์เราครับ
ค่ะ วินัยมีหน้าที่สำคัญสำคัญอยู่ สอง อย่างหลักๆนะคะ คือ หนึ่ง เป็นเครื่องวัดหรือเป็นมาตรฐานค่ะ วินัยทำหน้าที่เหมือนไม้บรรทัด เหมือนตราชั่งที่ใช้ตัดสินว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร
อ๋อ ครับ
พอมีเรื่องขัดแย้ง มีข้อสงสัย ก็ใช้วินัยนี้แหละเป็นเกณฑ์ตัดสิน เหมือนมีไฟส่องให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไร แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ ใครทำตามวินัยก็ถือว่าถูก ใครทำนอกกรอบก็ถือว่าผิดไป
เหมือนเป็นเกณฑ์กลางให้เกิดความเป็นธรรมความชัดเจนในสังคมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และหน้าที่สำคัญอีกอย่างก็คือ สอง วินัยนำไปต่างหรือเป็นเครื่องจำแนกค่ะ หมายความว่าวินัยนี่แหละเป็นตัวแยกคน แยกกลุ่มคนออกจากกันทำให้แต่ละคนแต่ละกลุ่มมีลักษณะเฉพาะ มีสถานะ มีหน้าที่ต่างกันไปในสังคม เราจะรู้ว่าใครเป็นใคร กลุ่มไหนมีเป้าหมายอะไร ก็ดูจากวินัยที่เขายึดถือปฏิบัตินั่นแหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ ประเด็นเรื่องการจำแนกให้ต่างเนี่ยช่วยยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมครับว่า วินัยมันแยกคนหรือกลุ่มคนให้ต่างกันยังไงบ้าง
ได้ค่ะ มีตัวอย่างชัดๆเลยนะคะ อย่างเช่น ลองนึกภาพกลุ่มคนรวมตัวกันมีอาวุธฝึกการต่อสู้เหมือนกัน ถ้ากลุ่มนั้นยึดถือวินัยทหารเข้มแข็ง มีระเบียบ มีสายบังคับบัญชา มีเป้าหมายปกป้องประเทศ เราเรียกกลุ่มนี้ว่ากองทหารใช่ไหมคะ เป็นที่พึ่ง เป็นเกียรติของชาติ
ครับผม
แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งมีอาวุธเหมือนกันเลย แต่ไม่มีวินัย ไม่มีกฎเกณฑ์ ทำตามใจชอบ มุ่งแต่จะปล้น จะทำร้ายคนอื่น เราเรียกกลุ่มนี้ว่ากองโจร
อ๋อครับ ชัดเลย
เห็นไหมคะ วินัยนี่แหละที่แยกทหารออกจากโจร
เปรียบเทียบที่ชัดมากครับ วินัยสร้างความต่างแบบคนละเรื่องเลย
หรืออีกตัวอย่างนะคะ คนที่พกอาวุธมีอำนาจจับกุมคนได้ ถ้าเขาทำตามกรอบวินัยตำรวจ ทำตามกฎหมายรักษาความสงบจับผู้ร้าย เราเรียกเขาว่าตำรวจ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับ
แต่ถ้าคนคนเดียวกันเนี่ยใช้อาวุธใช้อำนาจไปในทางผิด ไม่มีวินัย ข่มเหงคนอื่นทำตัวเหนือกฎหมาย เราก็เรียกเขาว่านักเลง หรือผู้มีอิทธิพลเถื่อนไป วินัยอีกแล้วที่แยกตำรวจออกจากนักเลง
ครับผมทำให้เห็นคุณค่าของคนในเครื่องแบบเลยว่าต้องมีวินัยกำกับจริง
หรือแม้แต่ทางธรรมนะคะ คนที่สละบ้าน โกนหัวห่มผ้าเหลือง เดินขออาหารชาวบ้าน ถ้าท่านทำตามสิกขาวินัยของพระสงฆ์อย่างดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราเรียกท่านว่าภิกษุ เป็นเนื้อนาบุญที่เราเคารพกราบไหว้
ๆ ครับ
แต่ถ้ามีคนทำคล้ายๆกัน คือเดินขออาหารเหมือนกัน แต่ไม่มีสิกขาวินัยอะไรเลย ไม่ได้บวชถูกต้องตามธรรมวินัย เราก็เรียกเขาว่ายาจกหรือคนขอทาน ซึ่งสถานะทางสังคมความน่าเคารพมันต่างกันลิบลับเลย จะเห็นว่าวินัยสำคัญมากในการจัดระเบียบสังคมกำหนดบทบาท สถานะทำให้เกิดความแตกต่างที่มีความหมายขึ้นมาค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ วินัยไม่ใช่แค่กฎเฉยๆ แต่เป็นตัวสร้างโครงสร้างสร้างความหมายให้สังคมจริง ๆ สุดท้ายนี้ครับ อยากจะขอให้ช่วยสรุปอีกครั้ง ถึงความเป็นมงคลหรือคุณประโยชน์จริง ๆ ของการมีวินัยที่ดี ว่ามันนำไปสู่อะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างครับ
ค่ะ ความเป็นมงคลหรืออานิสงส์ของการมีวินัยนะคะ มีเยอะมาก สรุปเป็นข้อใหญ่ ๆ ได้แบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยทำให้ตัวเองเป็นคนดีค่ะ การมีวินัยมันช่วยฝึกเราให้เป็นคนมีระเบียบ มีเหตุผล รู้จักคุมตัวเอง ไม่ทำตามใจชอบทำให้เรามีหลักการดำรงชีวิตที่มั่นคง พึ่งตัวเองได้ และก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปได้อีก
ครับ
อย่างที่สองทำให้หมู่คณะสังคมสงบสุขค่ะ เมื่อทุกคนในสังคมเคารพทำตามกฎกติกาวินัยที่ตกลงกันไว้ ไม่ไปละเมิดสิทธิ์กัน สังคมนั้นก็ย่อมมีระเบียบ มีความสงบสุข ลดความขัดแย้งแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีได้ ประเทศชาติก็มั่นคง
อืม
อย่างที่สามทำให้เป็นที่เคารพเชื่อถือค่ะ คนที่มีวินัยไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมนะคะ ย่อมเป็นคนที่น่าเคารพ น่าเชื่อถือ น่าไว้ใจ เพราะการกระทำของเขาเราพอจะคาดเดาได้ มีหลักประกันว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นง่าย ใครๆก็อยากคบ อยากร่วมงานด้วย อยากสนับสนุนใช่ไหมคะ
ดังนั้นการมีวินัยจึงถือเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนำความเจริญมาให้ ในทางตรงข้าม การไม่มีวินัยหรือการละเมิดวินัย ก็ย่อมเป็นอัปมงคลนำความเสื่อมมาให้ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คนที่ไม่มีวินัย ไม่เคารพกฎ ไม่รู้จักคุมตัวเอง หรือกลุ่มคนที่ขาดวินัย ย่อมนำปัญหาความวุ่นวาย ความเสื่อมเสียมาให้แน่ ๆ ทั้งตัวเองและส่วนรวม อันนี้เป็นอัปมงคลจริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้ววินัยก็เหมือนรากฐานสำคัญเลยนะครับ ที่ค้ำจุนทั้งชีวิตคน แล้วก็โครงสร้างสังคมด้วยนำมาซึ่งความเจริญ ความสงบ ความเรียบร้อย การที่เราตั้งใจฝึกตัวเองให้อยู่ในกรอบวินัยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นวินัยพื้นฐานอย่างศีลห้าหรือวินัยในงาน หรือวินัยในการปฏิบัติธรรมที่สูงขึ้นไป ก็ล้วนเป็นทางไปสู่ความดีความเจริญ เป็นสิริมงคลแท้ๆในชีวิตเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การฝึกวินัยเนี่ยแม้บางทีมันอาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ความฝืนใจบ้าง ความตั้งใจมากๆ ในการสู้กับความเคยชินเดิมๆ หรือกิเลสของเรา แต่ผลที่ได้จากการมีวินัยมันคุ้มค่าเสมอค่ะ เป็นประโยชน์ทั้งตอนนี้ แล้วก็เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับอนาคตต่อไปแน่นอนค่ะ
ในโลกยุคนี้ที่เอ่อสิ่งเร้ามันเยอะมาก ข้อมูลข่าวสารก็ท่วมท้นไปหมด ความอยากความต้องการก็ไม่มีที่สิ้นสุด การสร้างวินัยในใจของเราเองนี่แหละครับ เพื่อเป็นเหมือนกรอบป้องกันตัวเอง รู้จักยับยั้งชั่งใจ เลือกทางที่ถูกที่ควร อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ
อืม จริงค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็น่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่จะนำทางชีวิตเรา หรือว่าการปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแส มันจะให้ความสุขที่แท้จริงมากกว่ากัน อันนี้ก็คงเป็นคำถามปลายเปิดให้เราแต่ละคนได้กลับไปคิด ไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Inspire by Dhamma อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจตอนต่อไปครับ